เป็นช่วงที่แพรเนี่ยลองกันแดดหลายตัวมากๆเลยนะคะ อันเนี้ยผู้ชายชอบมาตรฐานเกาหลีอ่ะก็น่าจะดีเนาะเป็นกันแดดที่ขายดีมากๆเลยนะทุกคนขายดีแบบว่าขาดตลาดอ่ะเนื้อเขาคือดีแบบ Amazing มากอ่ะบีบปุ๊บไหลเลย เพราะว่ามันแบบเบาจริงๆ เป็นกันแดดที่ดีที่สุดของ Eucerin เลยนะทาออกไปเจอแดดแรงๆแบบจัดๆอะไรกลับมาหน้าก็จะไม่หมองนะ เบามากสบายผิวเวอร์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 เขาเป็นกันแดด skincare ทั้งบำรุงแล้วก็ทั้งกันแดดด้วย เนื้อคือดีมากเพราะว่าอะไรเดี๋ยวมาดู สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แพรก็จะมารีวิวกันแดดที่สบายผิวที่สุดนะคะ ทั้งหมด 7 ตัวค่ะ เป็น 7 ตัวที่คัดมาแล้วนะคะว่าเนื้อเบาสบายทาง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วก็เหมาะกับอากาศประเทศไทยมากๆเลยนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่แพรเนี่ยลองกันแดดหลายตัวมากๆเลยนะคะแล้วรู้สึกว่าช่วงนี้เขาทำเนื้อกันแดดออกมาได้ดีมากทุกคนคือเนื้อมันบางเบาแต่ว่าแต่ละตัวเนี่ยคือไม่เหมือนกันเลยนะ เริ่มจากตัวแรกนะคะจะเป็นของ Nature Republic นะ จะเป็น Sun Stick ที่ เป็นเนื้อแบบนี้เลยนะ นี่ จะมาเป็นเนื้อ matte แบบนี้ มันไม่ใช่เนื้อน้ำหรือเนื้ออะไรนะทุกคน มันเป็นการแบบว่าปาดลงไปที่ผิวแบบนี้ แล้วเขาอะจะทำเป็นร่องอะให้มันพอดีกับผิวเรา ซึ่งมันอะจะเป็นเนื้อ matte แล้วพอทากับผิวอะมันจะกลายเป็นเนื้อแป้ง คือ matte กับหน้าไปเลย แล้วอันนี้สะดวกมากเพราะว่ามันอะสามารถแบบทาในชีวิตประจำวันได้ เช่น สมมติตอนนี้แพรแต่งหน้ามาใช่ปะแพรปาดลงไปอย่างเงี้ย ปาดทับ makeup ไปได้เลย คือปกติอะเวลาเราอะออกไปข้างนอกบ้านหลาย ๆ ชั่วโมงอะเราจะต้องมีการทากันแดดซ้ำใช่ปะซึ่งถ้าเกิดว่าผู้หญิงที่เขาแบบแต่งหน้าแบบจริงจังอะการแบบทาเนื้อกันแดดที่เป็นเนื้อน้ำๆอะอาจจะทำให้ makeup เป็นคราบใช่ไหมแล้วอันเนี้ยมันไม่เป็นคราบเพราะว่ามันไม่มีเนื้อน้ำๆอะไรเลยมันเป็น matte แบบนี้เราก็ทาทับไปได้เลยนะคะ แบบนี้ อย่างเงี้ยเห็นปะ มันก็ดีนะทุกคนนี้แพรซื้อมาจากเกาหลีนะคะ มันมี1แถม1อยู่ ราคาเนี่ยตกอันละประมาณ 300 กว่าบาท แต่แพรไม่ค่อยใช้ทาทับ makeup เท่าไหร่ เพราะว่า makeup มันก็จะมาติดอยู่ที่เนื้อของกันแดดอย่างเงี้ย แล้วถ้าเราใช้ซ้ำหลาย ๆ ทีอะคิดว่ามันน่าจะแบบสะสม makeup เข้าไปแล้วอาจจะทำให้เราเป็นสิวได้ แพรก็จะใช้ทาทับระหว่างวันแบบวันที่ไม่ได้แต่งหน้าวันที่ไม่ได้ลง makeup อะไรนะคะ อันเนี้ยผู้ชายชอบแบบแฟนแพรก็ซื้อใช้นะคะ เพราะว่าเขาอะไม่แต่งหน้าอยู่แล้วไงเขาปาดอย่างเงี้ยออกจากบ้าน ไม่ต้องโกงไม่ต้องเกลี่ยอะไรเลย แล้วมันเนื้อเบามาก มีอะโลเวล่าผสมด้วย ในไทยเนี่ยขายอันละประมาณ 590 นะคะ เดี๋ยวแพรใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วกันเนาะ SPF 50 บวก PA 4 บวกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกันแดดที่แนะนำสำหรับคนที่ไม่ต้องการเกลี่ยหรือว่าให้กันแดดมันโดนมือใช้อันเนี้ยปัดปัดปัดไปได้เลย มาตรฐานเกาหลีก็น่าจะดีเนาะเรื่องกันแดดอะส่วนตัวที่2นะคะก็จะเป็นตัวนี้เป็น Canmake Mermaid นะคะ ที่แพรเพิ่งทำคลิปรีวิวเต็มไป ตัวนี้จะเป็นกันแดดที่ขายดี มากเลยนะทุกคนขายดีแบบว่าขาดตลาดอะคือช่วงหนึ่งนะแพรไปเจอรีวิวมานะคะ ในกลุ่มห้องเรียนชาวสกินเด็กใช่ปะแล้วจะซื้อไม่มีคือหาร้านไหนก็ไม่มีนะ ยิ่งเป็นสีใสเนี่ยหายากมากๆ แล้วช่วงที่มันมีขายปุ๊บนะคะ ก็ต้องกดซื้อตุนไว้เลย หลอดละประมาณ 300 กว่าบาท แต่เนื้อเขาคือดีแบบ Amazing มากอะให้ดูเนื้อจะเป็นแบบนี้ แล้วพอเกลี่ยที่ผิวใช่ปะมันแตกตัวเป็นน้ำค่ะ แล้วก็กลืนปุ๊บมันเบาอะเหมือนเอาน้ำเปล่าทาแล้วหายไปเลยเนี่ยมันแตกตัวเป็นน้ำจริงๆทุกคนถ้าดูใกล้ๆนะ คือตัวนี้เนื้อดีแล้วก็มีความชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำในระดับหนึ่ง ซึ่งแพรก็ชอบ เพราะว่ามันเบาผิวเหมือนเวลาเราทาแบบพวกโลชั่นน้ำอะไรเงี้ย ในเรื่องของกันแดดเขานะคะ ประสิทธิภาพกันแดดเขาก็ดีนะ ก็เป็น SPF 50บวก PA 4บวกเหมือนกัน แล้วก็แพรมีทำคลิปรีวิวละเอียดไว้ด้วยนะ เรื่องกันแดดอะทุกตัวนะคะจะมารีวิวเนื้อสัมผัส แต่ว่าประสิทธิภาพกันแดดแล้วก็จุดเด่นของกันแดดแต่ละตัว เดี๋ยวแพรจะใส่แปะไว้ให้ด้วยนะเผื่อใครอยากรู้ว่าเขาใช้แบบฟิลเตอร์กันแดดอะไรอย่างเงี้ยเป็นเนื้ออีกตัวที่ดีแล้วก็แนะนำเลยนะสำหรับช่วงหน้าร้อนนี้ ตัวต่อมาที่เนื้อโคตรเบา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 ที่สุดเหมือนกันก็คือตัวนี้ค่ะ her hyness อันนี้จะเป็นกันแดด Clean Beauty ก็คือจะเหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่าย ผิวระคายเคืองอะไรอย่างเงี้ยมาก ๆ เพราะว่าเขาอะจะไม่ใส่สารที่มันจะเสี่ยงต่อการระคายเคืองอะไรมาเลย แล้วเนื้อเขาเนี่ยคือโคตรดี ถ้าใครเนี่ยที่ไปแบบหาอ่านรีวิวเกี่ยวกับกันแดด her hyness จะรู้ว่าเขาพูดถึงมากๆ เรื่องของความแบบบางเบาสบายผิว แล้วก็เนื้อเป็นน้ำเดี๋ยวให้ดูเนื้อ นี่ เนื้อมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคน เหลวเลยเห็นปะ มันเหลวมากๆเลยอ่ะ มันแบบไม่อยู่ที่ผิวด้วยซ้ำ มันเป็น feel แบบโลชั่นน้ำไปเลยอ่ะ คือของ Canmake อ่ะจะยังแบบเหมือนเกาะผิวใช่ปะแต่ her hyness บีบปุ๊บไหลเลย เพราะว่ามันแบบเบาจริงๆ แล้วคือผิวอ่ะไม่รู้สึกเหมือนทากันแดดเลยอ่ะ มันเบามากๆ เป็นกันแดดอีกตัวที่แบบเนื้อดีมากๆ แล้วตัวกันแดดของเขาก็ดีเหมือนตัวอื่นนะคะ SPF บวก PA 4บวกเหมือนกัน คือตัวเนี้ยจุดเด่นอ่ะคือความบางเบาเป็นเนื้อน้ำแล้วก็เหมาะกับผิวแพ้ง่ายมากๆ แต่สำหรับคนที่อยากได้กันแดดแบบไปเล่นกิจกรรมกลางแจ้ง หรือว่ากันน้ำกันเหงื่อก็จะแนะนำเป็น 2 ตัวนี้ที่จะพูดถึงนะคะ ตัวแรกเนี่ยจะเป็น Eucerin นะ อันนี้จะเป็นตัวใหม่ของเขาซึ่งเป็นเนื้อน้ำเหมือนกัน เขาพูดว่าเป็นกันแดดที่ดีที่สุดของ Eucerin เลยนะ เรื่องประสิทธิภาพการกันแดดคือดีมากๆ แบบไม่ต้องมีความสงสัยอะไรในตัวกันแดดเขาเลยอะเนื้อจะเป็นอย่างนี้ทุกคน มันจะไหลเป็นน้ำอย่างนี้เลย แล้วพอทาลงผิวอะก็จะมีความฉ่ำบำรุงด้วย คือสูตรเนี้ยจะเป็นสูตร Hydro Protect นะ คือมันจะแตกตัวเป็นน้ำแล้วก็เกลี่ยลงผิว มีความชุ่มชื้นมากกว่าตัว her hyness พอทาลงไปปุ๊บจะมีความรู้สึกเหมือนมันเป็น moisture ด้วยอ่ะ จะเป็นอย่างนี้แต่ไม่หนักแล้วก็ไม่เป็นคราบไม่เหนียวนะคะ Eucerin เนี่ยก็เป็นอีกตัวที่แนะนำคือมันใช้ได้ทั้ง everyday แล้วก็ใช้ได้เวลาเราไปแบบกิจกรรมกลางแจ้งแบบหนักๆเลยอะแต่เนื้อจะมีความชุ่มชื้นขึ้นมาในระดับหนึ่งถ้าทาเปล่าๆเนี่ยมันจะเนื้อหนักกว่า her hyness นิดนึงนะแต่ถ้าเราทาปุ๊บแล้วเราแต่งหน้าต่ออันเนี้ยแพรจะไม่ค่อยรู้สึกว่ามันต่างกันมากอีกตัวหนึ่งนะคะจะเป็น La Roche ตัว UV Moon 400 นะตัวเนี้ยในเรื่องของกันแดดอะคือดีมากๆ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 มากถ้าไปหาอ่านรีวิวนะคะเขาก็จะบอกว่าเป็นกันแดดที่ทาออกไปเจอแดดแรงๆแบบจัดๆอะไรกลับมาหน้าก็จะไม่หมองนะคือตัวแพรนะต้องบอกก่อนว่าที่เปรียบเทียบแต่ละตัวเปรียบเทียบเนื้อสัมผัสแต่แพรไม่ได้เป็นคนที่ทำกิจกรรมกลางแจ้งบ่อยๆหรือออกไปเจอแดดแบบจังๆขนาดนั้นคือแพรทากันแดดเพื่อไม่ให้แบบหน้าดำหรือว่ากระฝ้ามันชัดซึ่งทุกตัวเนี่ยแพรก็รู้สึกว่ามันอะป้องกันได้ดีเหมือนกันแต่ไม่ได้เป็นคนตากแดดจัดอะมันเลยแบบเปรียบเทียบกันไม่ได้ขนาดนั้นอะแต่ถ้าในเรื่องของกันแดดนะคะแล้วแพรเคยทำรีวิวให้ตัวเนี้ยแพรอ่านรายละเอียดของเขาว่าเขาเป็นกันแดดที่มันกันได้ลึกจริงๆอะเดี๋ยวแพรใส่รายละเอียดไว้ให้แล้วกันนะว่ามันกันแดดยังไงแล้วเนื้อนะคะตัวนี้จะเป็นเนื้อที่เกาะผิวแบบนี้คือไม่ได้เหลวนะแต่เวลาทาลงผิวอะก็จะมีความฉ่ำชุ่มชื้นแบบนี้ แล้วก็เบาผิวไปเลย คือเนื้อของ Eucerin กับเนื้อของ La Roche จะใกล้เคียงกันก็คือจะมีความรู้สึกเหมือนเนื้อเขายังมีความชุ่มชื้นอยู่แบบเนี้ย มีความแบบจับแล้วมันนุ่มๆแบบเนี้ยทาแล้วจะเป็น feel แบบ moisture ด้วยแต่ว่าไม่มีคราบนะเห็นป่ะว่ามันจะมีความชุ่มชื้นขึ้นมาเลยซึ่งความรู้สึกเนี้ยบางคนอาจจะคิดว่ามันอะเหนอะกว่า her hyness ถ้าทาบนหน้าเปล่าๆนะแต่ในเรื่องของประสิทธิภาพการกันแดดนี่ว่าไม่ได้เลยจริงๆนะ2ตัวเนี้ยตัวต่อมานะคะก็จะเป็นตัวที่คนพูดถึงเยอะมากๆเลยนะ Skin Aqua นี่เป็นกันแดดที่แบบจากญี่ปุ่นนะที่ดีมากๆเหมือนกันเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อน้ำเลยทุกคนเดี๋ยวจับตาดูให้ดีๆนะบีบปุ๊บคือเหลวเลยอะเนี่ย เห็นปะแต่ไม่เหลวถึงขนาด her hyness นะแต่ว่าเหลวเหมือนกัน น้ำเลยปะเนี่ยพอเกลี่ยปุ๊บดูดิ ทุกคนเป็นเนื้อที่แบบเบาสบายมากๆแล้วมันทาได้ทั่วหน้าไม่มีความเหนอะหนึบหรืออะไรเลยแบบซึมไปเลยนะเบามากสบายผิวเวอร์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 ซึ่งตัวเนี้ยเป็นกันแดดที่เป็น moisture เหมือนกันคือให้ความชุ่มชื้นผิวเหมือนกันนะคะเขาพูดว่าเขาเป็นกันแดด skincare ทั้งบำรุงแล้วก็ทั้งกันแดดด้วยแล้วเนื้อก็จะสบายผิวแบบเมื่อกี้เกลี่ยไปแล้วแบบหายไปเลยตัวต่อมานะคะก็จะเป็น Ingu ตัวนี้จะเป็นกันแดดสูตรแรกนะที่เขาออกมาล่าสุดเขาออกเป็นสูตรที่กันน้ำกันเหงื่อมาละแต่ตัวที่แพรชอบอะแพรจะชอบสูตรแรกของเขาเป็นสูตรที่แบบใช้ในชีวิตประจำวันคือไม่ได้กันน้ำกันเหงื่อขนาดสูตรนั้นเนื้อคือดีมากเพราะว่าอะไรเดี๋ยวมาดู เนื้อเขาจะเป็นอย่างนี้ แต่เวลาทามันจะนุ่มเนี่ย มันจะนุ่มผิวถึงทาเยอะขนาดนี้ทุกคนคิดภาพนะเวลาเราทาเราต้องทา2ข้อนิ้วใช่ปะมันจะนุ่มนุ่มๆเหมือนเวลาเราทาแบบพวกโลชั่นน้ำนมหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมีความชุ่มชื้นเย็นๆผิวนิดนึงแล้วก็หายไปเลยตัวเนี้ยความรู้สึกเวลาทาใช่ปะเนื้อมันจะนุ่มเย็นทาแล้วมันสบายผิวเดี๋ยวนี้กันแดดเขาก็ดีเนาะเขาทำมาเหมือนแบบบำรุงผิวด้วยแทบทุกตัวเลยอะสรุปนะคะว่าเนี่ยก็คือกันแดด7ตัวนะคะที่แพรคัดมาแล้วว่าเนื้อเขาเนี่ยเบาสบายจริงๆนะส่วนในเรื่องของรายละเอียดการกันแดดนะคะว่าแต่ละตัวเนี่ยกันแดดยังไงใช้ตัวอะไรกันแดดเดี๋ยวแพรจะใส่ไว้ให้อ่านนะคะรับรองแน่นอนว่าเบาสบายทุกตัวแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยพิกัดซื้อของแต่ละตัวเดี๋ยวแพรจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้วยนะคะตรงใต้ description เนาะก็ไปกดดูกันได้นะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้แพรด้วยนะคะแล้วก็ไปตามดูช่องทางอื่นๆของแพรได้เลยเนาะทั้ง IG TikTok Facebook Fanpage อะไรไปกดได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ